สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล เสียงตบมือนี่ม่วนคักนะคะ ตบมือกับเจ้าของจ้า เป็นยังไงบ้างเอ่ยลาวพัฒนานะคะ วันที่ 23 เฮงกันไหมปังกันไหม รางวัลที่ออก 2703 นะคะ27 ล่าง 703 บนเนาะเฮงกันไหมได้กันไหมนะคะสำหรับแนวทางของพี่เป้เนาะพี่เป้ปล่อยต่อเลยนะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่เป้ลอก <laughs> หางกะทิอย่างพี่เป้ต้องรีบปล่อยก่อนหัวกะทิจะออกมานะคะ ซึ่งวันที่ 23 เนาะพี่เป้ให้เด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์เนาะก็ไปดูคลิปเก่าๆนะคะไปดูคลิป ที่ผ่านมาได้เลยก็เฮงก็ปังกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า ทั้งหน้าช่องรวยกันยกช่อง แล้วก็ทั้งในกลุ่มรวยกันทั้งในกลุ่มนะจ๊ะทุกคนและ ก็ อาจารย์แอใต้ฟ้า27ปู๊ย ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลขอบพระคุณตัวเลขสวยๆด้วยก็ยินดีกับทุกๆคนนะคะทุกคนค่ะไปเอาฟ้าวไปกันต่อเลยพี่น้องใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปให้กับพี่เป้ด้วยนะ รูดเท่ากับรอดนะจ๊ะพี่เป้บอกทุกคลิปรูดเท่ากับรอดแต่ก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมว่า ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นเพียงแค่การ คาดเดาคิดวิเคราะห์ไปตามสูตรเท่านั้นงั้นแน่กำลังสิขึ้นได้เนาะว่า คิดวิเคราะห์แยกแยะขอขึ้นได้แล้วแต่ข่อยว่าซ่า <laughs> อุ้ยหนาบานแท้วะขึ้นหนาบานแท้วะก็ ขอให้ทุกคนเฮงอีกเช่นเดิมนะคะทุกคนค่ะปล่อยต่อไม่รอแล้วนะกับงวดวันที่ 25 กันยายน 2567 นะคะทุกคนค่ะอันนี้ก็คือสูตรของพี่เป้และก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าให้เอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์หัวกะทิ ทุกท่านด้วยนะจ๊ะทุกคนค่ะ ซึ่งตัวเลขอ่ะมันก็เยอะเนาะแล้วก็จับดูว่าเฮ้ยชนกับเจ้านั้นชนกับเจ้านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับหัวกะทิ ส่วนพี่เป้หางกะทิก็เฮ้ยถ้ามันไม่เข้าตากรรมการก็เก็บเข้ากุ <laughs> แต่หากบ่ได้นะ เฮาฟ้าวก่อนได้ ฟ้าวมาเฮ็ดคลิปก่อน เพราะว่าของเฮานี่ โอ้ย ปังอยู่เด้อ ได้อยู่เด้อ ถ้ามันได้ก็จะหน้าประมาณเนี้ย ถ้ามันไม่ได้ก็แบบทำตัวเล็กๆ ถ้างวดไหนได้ก็จะทำตัวใหญ่ๆ ถ้างวดไหนแบบไม่เข้าหลุดก็จะทำตัวเล็กๆ รีบๆ หรือว่าทำตัวเป็นอากาศ <laughs> ประมาณนี้นะ ก็ขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลนะคะ ขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขสวยๆ แล้วก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านที่รับชมพี่เป้นะคะ พี่เป้อาจจะพูดเยอะทุกคลิปแหละ ที่ใครเข้ามาแล้วหวังให้พี่เป้ยกหวยเลย ยกตัวเลขเลยอ่ะ ไม่ได้หรอก เพราะพี่เป้คนชอบเมาท์ เพราะพี่เป้บ่ได้กึก เพราะพี่เป้บ่กึกเด้อ เข้าใจอยู่บ่ คำว่าบ่กึกนะ กึกคือใบ้ <laughs> ภาษาบ้านพี่เป้คือกึก คือใบ้ แต่พี่เป้บ่ได้กึก พี่เป้บ่ได้ใบ้ พี่เป้ก็เลยเว้าหลาย <laughs> ขนาดเว้าหลายปานนี้เนาะ ก็ยังเทิงยากเด้อ ก็ 8 นาที อย่ามาใกล้ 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 ใครที่จะตามพี่เป้ต่อนะคะ งวดวันที่ 25 กันยายน 2567 นะจ๊ะทุกคนค่ะ ตามนี้ค่ะ เด่น 5 วิ่ง 5 รูด 5 นะคะ เด่น 5 วิ่ง 5 รูด 5 50 51 53 54 56 และ 59 50 51 53 54 56 และ 59 สำหรับลาวพัฒนาประจำวันที่ 25 กันยายน 2567 แต่ส่วนตัวพี่เป้คือรูด คอนเซปต์เดิม รูดคือรอด <laughs> เพราะว่าขนาดว่าเจาะหลายปานนี่แหละ บางเทื่อก็ข้ามนะ พี่น้องก็ข้ามนะ รูดมันรอด อู้ ข่อยคือแม่นแท้วะ <laughs> ถ้าช่วงไหนที่มันเข้ามันก็จะเข้าติดๆ นะทุกคน จะช่วงไหนที่มันไม่เข้า มันก็จะแบบหลุดยาวๆ เหมือนกันนะ อันนี้คือพูดแบบว่า อย่าคาดหวัง การที่เราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวังนะคะ การที่เราไม่คาดหวังเราก็จะไม่ผิดหวัง แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่สนับสนุนช่องพี่เป้นะคะ ปุ่มกดไลค์ ปุ่มกดแชร์ แล้วก็ปุ่มกดขอบคุณสำหรับ Super Thanks ขอบคุณนะคะ ก็คือขอบคุณมากๆ ขอบคุณดีใจแท้ <laughs> ปอยก็ดีใจแท้ เอาไว้เปรียบเทียบกับเหล่ากูรูนะคะ สำนักดังๆ นะจ๊ะ ซึ่งพี่เป้เขาเรียกว่าอะไรนะ หางกะทินักคิดหน้าใหม่นะคะ แต่กี้ สิเว้าสู่ฟัง แต่กี้นะก็เป็นอัน โอ้ยเว้าบ่สุภาพบ่วะแต่กี้ก็เป็นพี่เป้ซื่อๆแล้วก็มาเป็น พี่หญิงเป้ แล้วก็มาเป็นหญิงเป้ แล้วก็มาเป็นอาจารย์เป้ <laughs> สุดท้ายต้องเข้าแล้วมะ ชุดไทยต้องเข้าแล้วมะ เออ องค์จะลงขนาดนี้ ถ้าจะแม่นขนาดนี้ ชุดไทยต้องเข้าแล้วมะ ฮะทุกคน ชุดไทยต้องเข้าพี่เป้แล้วนะ เนาะ ปันแน่นนั่น ขอบอกนั่น ขอบอกนี่ งวดหนึ่งสองงวด ก็ยังสุดท้ายเข่าเด้ ก็เครื่องแก้บนก็ยังเข่าเด้บาดพี่เป้น่ะถือว่าจะงวดแล้ววะ คือยังบ่ทันได้มีหยัง ชุดไทยต้องมาแล้วนะ เดี๋ยวพี่เป้จะแปะที่อยู่ไว้ข้างใต้คลิปนะ เออ ที่อยู่นะ ใครจะส่งชุดไทยมาแก้บนพี่เป้ ผ้าสามสีต้องมาแล้วมะ ผ้าสามสีต้องมาแล้วมะ เว้าแบบเว้าขำๆเว้านัวหัวม่วนกันนะพี่น้องจ๋าแค่ทุกคนช่วยพี่เป้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป แค่นี้พี่เป้ก็ดีใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า และในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงรวยปังแบบนี้กันแบบยาวๆนะคะ ถ้างวดไหนหลุดก็ไม่ว่ากันนะ ถ้างวดไหนหลุดก็ทำเป็นตัวเป็นอากาศ ตัวรีบๆ ตัวน้อยๆ <laughs> แบบนี้นะพี่น้องจ๋า ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้คุณสมหวัง มันก็หึงแหละอัน8 นาทีนะ <laughs> คนที่เมาส์มอยหอยสังอย่างพี่เป้บางทีพูดคนเดียว8 นาทีก็รู้สึกว่ามันยาวนานได้ว่าจนน้ำลายเหนียว เออ ขอให้ทุกคนโชคดีไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า คลิปไหนๆก็ดูของพี่เป้ด้วยนะ ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย